คุณวิชิตพงศ์นิธิเลิศวิวัฒน์และคุณธีร์วริศ วิกรัยชยากูรผู้ก่อตั้ง The Happy Maison และ THM ART SPACE ได้จัดงานเปิดตัว THM ART SPACE จุดนัดพบคนรักงาน ศิลปะแห่งใหม่ ย่านศรีนครินทร์สมุทรปราการ โดยพื้นที่สำหรับศิลปินผู้ที่รักในงานศิลปะทุกเพศทุกวัย ให้ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนและสร้างสรรค์ผลงานร่วมกัน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรักงานศิลปะทุกคน โดยนิทรรศการเฉลิมฉลองการเปิดตัว THM ART SPACE จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ กับนิทรรศการศิลปะที่ชื่อว่าจบแบบนี้ดีที่สุดจากศิลปินแห่งยุค เตยยี่ หรือเตยประภัสสร กาญจนสูตร ศิลปินชื่อดังที่มาสะบัดปลายปากกา สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกให้กับผู้ชมผลงานได้อย่างลึกซึ้ง
วันนี้นะคะเตยยี่จัดนิทรรศการร่วมกับ THM ART SPACE เป็น space แห่งใหม่ จะบอกว่าเป็น Hidden Gem แล้วกัน เพราะว่า space เนี้ยอยู่ที่ร้านอาหารเก่าแก่ย่านสมุทรปราการ ก็เลยอยากที่จะ เอางานศิลปะของตัวเองมาให้พี่น้องชาวสมุทรปราการได้ได้ชมกันบ้าง เพราะว่าปกติ Exhibition เตยจะจัดแค่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็รอบเนี้ยเราตั้งใจทำ space ตรงเนี้ยให้เป็นห้องเก็บของ ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่เก็บของจากบ้านแฟนเก่า เรารู้สึกว่ากล่องลังเราเยอะมาก แล้วนะวันเนี้ยเราก็มีคำถามว่าจริง ๆ แล้วมีใครยังเก็บของแฟนเก่า แล้วก็ไม่กล้าทิ้งอยู่ไหม เราก็เลยตั้ง headline ว่าจบแบบนี้ดีที่สุด คือส่วนใหญ่แล้วงาน Exhibition เตยยี่จะเน้นให้ทุกคนได้พบอิสรภาพทางความรู้สึก ณวันนี้เราแค่อยากเขียนงานที่ให้คนได้เข้าใจถึงความคิดถึง การยึดติด แล้วก็ความรักแล้วก็ การให้อภัย เราก็เลย select ของทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นจาก จากบุคคลจริงๆ ในหนึ่งเอ่อใน หก ชิ้นของ exhibition นี้จะเป็นคำของเตยยี่ เป็นของของเตยที่เอามาจัดแสดงด้วย ส่วนอีก สิบสี่ ชิ้นเป็นของแฟนๆ แฟนคลับ หรือว่าเพื่อนๆ ที่เราทำ research มาแล้วว่าเรื่องของเขาน่าสนใจประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในนี้ที่ทุกคนเห็นจะเป็น space ห้องเก็บของ เราจะเห็นว่าเราเอากล่องลังมาทำเป็นมาทำเป็นเหมือนเหมือนแท่นวางของ แต่ว่าในนั้นจะมีเรื่องราวจะมี มีให้ฟังเสียง จากบุคคลจริงๆ มีคำเขียน ที่มาจากเตยยี่คือหลักๆแล้ว เตยมีความเชื่อหนึ่งคืออยากให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะ แล้ววันนี้เตยก็ยังทำทำสิ่งที่เตยเชื่ออยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มา เพราะว่า exhibition นี้กิมมิค หลักๆเลยคือให้คนอ่ะมาฝากของแฟนเก่ากับเรา เราจะไม่ทิ้งแล้วเราจะไปบริจาคต่อ แล้วก็มีห้องมีห้องหนึ่งข้างด้านหลังที่ให้คนได้มาทิ้งความรู้สึกของตัวเอง จะสุขจะทุกข์จะเศร้ามาฝากไว้กับเรา เรามีห้องนั้นเตยเรียกว่าห้องห้องห้องแห่งความจริงแล้วกัน เพราะว่าถ้าใครได้เห็นสี exhibition เราจะย้อมฟ้าทั้งหมด เพื่อให้ทุกให้ทุกอย่างเนี้ยมันดูเป็นควันอดีต ให้มันดูมีแต่ความรู้สึกที่มันเก่า พอเข้าไปอยู่ห้องหนึ่งจะเป็นห้องที่ใช้ไฟจริงแล้ว เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่ ให้ทุกคนได้เจอความจริงในใจ ความจริงก็คือเขาไม่อยู่แล้วรับให้ได้ประมาณเนี้ยค่ะ ในงานนี้เราจะมี คิว อาร์ code นะคะ คิว อาร์ code เนี้ยเป็นการสัมภาษณ์ เราจะบันทึกเสียงตอนสัมภาษณ์ตอนทำ research เจ้าของเรื่อง เพราะฉะนั้นแต่เตยเน้นว่าเป็นเป็นคลิปเสียงที่ดิบมาก มันจะมีความจริงอยู่ในนั้น เยอะมาก จะมีจะมีแต่ละเสียงจะแตกต่างกัน บางคนยังเศร้า บางคนไม่เศร้าแล้ว บางคนไม่รู้สึกอะไรแล้วด้วยซ้ำวันนี้ฝากพี่ทิ้งเลย ก็อยากให้ทุกคนมาจะบอกว่าเป็นเป็น exhibition ที่รวมความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาหนึ่งของคนหลาย ๆ คน ถ้าวันนี้แต่มองที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ความรู้สึกแล้วกัน แต่ว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมพิพิธภัณฑ์ความรู้สึก ของบางชิ้นไม่มีค่าแล้วเรามองมันว่ามีค่า ของบางชิ้นเจ้าของไม่อยู่แล้ว แต่วันนี้เรามาจัดแสดง Exhibition จบแบบนี้ดีที่สุดนะคะ by เตยยี่ร่วมกับ ที เอช เอ็ม Art Space นะคะ คือจัดตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกา ยาวไปถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวา แต่ที่สำคัญคือหยุดทุกวันพุธ ใครที่สนใจมาสามารถดูใน ไอ จี เตยยี่ก็ได้ หรือว่าดูใน ไอ จี ที เอช เอ็ม Art Space ก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมา มาดื่มด่ำแล้วก็มาใช้เวลาไม่ต้องรีบ เพราะว่าหนึ่งเป็น space ที่เปิดไว้เป็นที่พักใจอยู่แล้วลายเซ็นเตยยี่บอกเสมอว่าอยากให้ทุกคนได้ได้มีเพื่อนทางความรู้สึก วันนี้ไม่มีใครอยู่รู้สึกหนาวเหน็บรู้สึกคิดถึงใครสักคนมาทิ้งความรู้สึกที่ exhibition เราค่ะ